ครับ สวัสดีครับเอ่อวันนี้ที่บูธ Mazda Sale ประเทศไทยนะครับ เรามาพร้อมกับคอนเซปต์ Joy Drive Life นะครับ หรือความสุขขับเคลื่อนชีวิตนะครับ เราได้มีไฮไลท์เอ่อเยอะมากนะครับในปีนี้เริ่มต้นจากรถต้นแบบนะครับ Iconic เอส พี นะครับ ซึ่งเป็นรถต้นแบบที่ใช้พลังงานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่ใช้เครื่องยนต์โรตารี่แบบ สอง โรเตอร์ทำหน้าที่ในการปั่นไฟนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องยนต์โรตารี่เนี่ยก็สามารถใช้พลังงานสะอาดหมุนเวียนได้หลากหลาย รวมถึง carbon neutral fuel นะครับ เป็นรถต้นแบบ Compact Sport Compact Car รถต้นแบบของเรานะครับ มาจัดแสดงเป็นไฮไลท์ของในงานปีนี้นะครับ แล้วก็อีกรุ่นหนึ่งก็เป็นรุ่นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่เราได้จัดแสดง Bangkok International Motor Show นะครับ คือรุ่น Mazda หก อี นะครับ ซึ่งเป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็นดีไซน์พิเศษโดยยังคงยึดหลัก Kodo Soul of Motion ของ Mazda อยู่นะครับ เป็นรถบอดี้พิเศษที่เราเรียกว่า Fastback นะครับ แต่ว่ายังคงความโฉบเฉี่ยวแบบรูปแบบแบบรถซีดานนะครับ ก็เป็นรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ วิ่งได้ไกลสูงสุด ห้าร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตรนะครับ แล้วก็มีเทคโนโลยี Fast Charge นะครับ สามารถชาร์จไฟเพียง สิบห้า นาทีนะครับ จาก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็เป็นรุ่นอีกหนึ่งไฮไลท์หนึ่งของบูธ Mazda ในปีนี้นะครับ แล้วก็ยังมีอีกนะครับ เรายังได้นำตัว เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ นะครับ รุ่นครบรอบ สามสิบห้า ปี ตกแต่งพิเศษ พร้อมกับ Serial Number พิเศษจำนวนจำกัดในประเทศไทยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่งรุ่นนะครับ เราได้เปิดตัว New Mazda สอง Essential นะครับ เป็นการปรับปรุงรถ Mazda สอง นะครับ ซึ่งเป็นรถ Eco Car ที่ขายดีที่สุดของ Mazda นะครับ มาพร้อมกับอุปกรณ์และก็ราคาพิเศษนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานมอเตอร์โชว์ของบูธ Mazda ในปีนี้ครับ ในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้นะครับ ก็อยากจะเชิญทุกท่านที่บูธ Mazda นะครับ มีรถสปอร์ต concept car นะครับ มีเรื่องรถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีเอ่อรถรุ่นอื่นๆนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง New Mazda สอง Essential นะครับ แล้วก็แคมเปญการขายที่พิเศษที่สุดในงานนะครับ เรียนเชิญที่บูธ Mazda ในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้ครับ
วันนี้รถยนต์ MG นะครับเรามี สามไฮไลท์ด้วยกันนะครับไฮไลท์ที่ หนึ่ง ก็คือเราเปิดตัวรถยนต์รุ่นใหม่นั่นก็คือ New MG ไอ เอ็ม ซิก เป็นรถที่เรียกว่ามีจุดเด่นหลาย ๆ เรื่องนะครับ ก็อยากจะแนะนำจุดเด่นสำคัญก็คือเรื่องของตัว One Touch ไอ เอ ดี นะครับ เรียกว่าการถอยจอดในสถานที่ต่างๆเนี่ยที่คับแคบเนี่ยทำได้อย่างง่ายดายเพียงปลายนิ้วสัมผัส ไฮไลท์ที่ สอง คือเรื่องของรถยนต์รุ่นนี้เนี่ยชาร์จไวนะครับสูงสุด ปัจจุบันนี้ในในตลาดรถยนต์เมืองไทยนะครับ สามร้อยเก้าสิบหก กิโลวัตต์นะครับ เรียกว่าชาร์จ สิบเปอร์เซ็นต์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยในเวลาต่ำกว่า ยี่สิบ นาทีนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเรียกว่ามี Crab Mode สามารถที่จะเคลื่อนที่ในพื้นที่แคบๆได้เป็นอย่างดี นอกจากนี้ก็คงเป็นเรื่องของ Lifetime Warranty รถรุ่นนี้เรายังให้ Lifetime Warranty ครอบคลุมทั้งแบตเตอรี่แรงเคลื่อนสูง มอเตอร์ขับเคลื่อน แล้วก็ชุดควบคุม นี่คือไฮไลท์ที่ หนึ่ง ไฮไลท์ที่ สอง ก็คือรถยนต์ เอ็ม จี สี่ Electric ของเรานะครับ ในงานเรามีสีสันใหม่คือสี Soul Blue ที่ให้ความรู้สึกพรีเมียม ก็นอกเหนือจากความเป็นสปอร์ตที่เรียกว่าความคุ้มค่าแล้ว ก็ยังให้ความรู้สึกที่เป็นพรีเมียมมากขึ้น ไฮไลท์ที่ สาม ก็คงเป็นเรื่องของ New เอ็ม จี ไฟว์ นะครับ อี วี ซึ่งเป็นรถยนต์รุ่นใหม่ของเรา ก็รถรุ่นนี้เรียกว่ามีจุดเด่นง่ายๆ ก็คือ เป็นรถที่ขับดีขับสนุกวิ่งได้ไกลชาร์จไว แล้วก็นั่งสบาย Lifetime Warranty ด้วย ทั้งครอบคลุมทั้งแบตเตอรี่ ชุดควบคุมแล้วก็มอเตอร์นะครับ ก็ถือว่าเป็นรถยนต์ที่ให้ความคุ้มค่าคุ้มราคาเป็นอย่างสูง นอกจากนี้นะครับรถยนต์รุ่นอื่นๆของเราก็ยังมีเรียกว่าแคมเปญดาวน์น้อยนะครับ หรือจะเลือกผ่อนนานก็ได้ แล้วก็รถยนต์ในกลุ่มของ เอ็ม จี สี่ ของเราก็เป็น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หกสิบ เดือน หรือเลือกที่จะดาวน์เริ่มต้นเพียง แปดพันแปดร้อยแปดสิบแปด บาทก็ได้ ก็อยากจะเรียนเชิญนะครับทุกท่านให้มาสัมผัส แล้วก็มาชมรถยนต์ MG ของเราในบูธ MG ในงานบางกอก International Motor Show สองพันยี่สิบห้า ในครั้งนี้ครับ